ตลาดความงามโลกโตไม่หยุด 2023-2027 โดยอุตสาหกรรมเครื่องสำอางทั่วโลกมีมูลค่ารวม 427 พันล้านบาท และคาดว่าจะมีอัตราการเติบโตที่ 6% ต่อปี หรือแตะตัวเลข 580 พันล้านดอลลาร์ ภายในปี 2027 ซึ่งท่ามกลางสถานการณ์การแข่งขันที่สูงเช่นนี้ ทำให้งานแสดงสินค้าความงามแบบ B2B อย่าง Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok 2024 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13-15 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยได้กลายเป็นเวทีที่นำเสนอนวัตกรรมความงามที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลก ที่มาพร้อมกับเวทีฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญความงาม และผู้นำทางด้านความคิดชั้นนำที่จะสามารถช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ทางธุรกิจ และขยายโปรเจกต์ใหม่ๆ กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างรอบคอบ จนทำให้ Cosmoprof CBE ASEAN กลายเป็นงานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ เชิงกลยุทธ์สำหรับทุกกลุ่มซัพพลายเออร์ ผู้ผลิตเจ้าของแบรนด์ ผู้ซื้อผู้จัดจำหน่ายผู้ค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่สนใจเข้าถึงโซลูชันใหม่ๆในการพัฒนาธุรกิจได้เป็นอย่างดี
So tomorrow, today's
Yes.
press briefings and the networking for Cosmoprof CBE ASEAN, I'm very happy for we have so many supporters and media friends and all these experts and our buyers to come to join the events. So and today we mark a very good beginning for the June event.
ค่ะก็บอกวันนี้นะคะก็รู้สึก happy มากเลยค่ะที่มีหลายๆท่านมาร่วมงานกับเราโดยเฉพาะผู้สนับสนุนต่างๆกับสมาคมต่างๆนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้มาเจอกันในช่วงของการจัดงานในเดือนมิถุนายนค่ะ
For Cosmoprof CBE 2024 this year, we have some special highlights.
อือฮึ
So for Cosmoprof events, we have Cosmo Talks.
อืม
So we have one table discussion for the industry expertise and all the speakers from all around the world.
อือฮึ
And we also have Cosmo on Stage.
อือฮึ
It's live demonstrations for the beauty industry to demo their latest products and technologies. That too is our highlights.
Yes เขาบอกว่ามี2ไฮไลท์สำคัญนั่นคือ Cosmo Talk ค่ะก็คือมีการนำผู้เชี่ยวชาญนะคะมาเสวนาพูดคุยกันบนเวทีแชร์ประสบการณ์ค่ะแล้วก็มี Cosmo on Stage นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ Live Demonstration ก็มีการนำผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าการสาธิตสดบนเวทีนะคะซึ่งก็เป็น2ไฮไลท์หลักๆสำหรับงานในครั้งนี้ค่ะ
Okay, and also we have two different new segments for this year.
Yes.
Food supplement
อือฮึ
and also spa and wellness.
Spa and Wellness
So Sanchai can tell in Thai.
ค่ะ
โอเควันนี้นะครับเป็นวันที่เราเริ่มต้นนะครับเข้าสู่ในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับงาน Cosmoprof นะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยในภาพของงานนะครับเรามีความพร้อมอย่างสูงในการจัดงานปีนี้นะครับเห็นได้จากพื้นที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเกือบเต็ม 100% นะครับโดยผู้ประกอบการนะครับจากต่างชาติเนี่ยนะครับในงานปีนี้เนี่ยให้การตอบรับอย่างล้นหลามนะครับโดยเราใช้พื้นที่เต็มฮ1-4 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเป็นต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 53% เป็นคนไทยอยู่ 47% นะครับโดยรวมของภาพของผู้เข้าแสดงออกร่วมออกงานเนี่ยจะมีทั้งหมด 1,500 บริษัทนะครับ จะเป็นผู้ประกอบการนะครับมาจากส่วนของที่เรียกเราว่าผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะครับเป็น finish product และกลุ่มในเรื่องของ supply chain นะครับมีต่างประเทศนะครับเป็นประเทศที่มาในกลุ่มใหญ่ๆเป็น pavilion นะครับถึงต่อ 4 5 pavilion นะครับจากญี่ปุ่นนะครับจากเกาหลีจากทางด้านจีนนะครับและจากทางด้านอิตาลีนะครับเรียกว่าในส่วนกิจกรรมต่างๆนะครับโดยปีนี้เนี่ยกิจกรรมความพร้อมนะครับเราพร้อมกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับไม่ว่าจะส่วนในเรื่องของ การที่จัดสัมมนาต่างๆนะครับการเสริมกิจกรรมใหม่ๆนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในเรื่องของ Spa Wellness นะครับแล้วก็ เรื่องของสัมมนาวิชาการต่างๆนะครับแล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้ ร่วมนะครับมองถึงการที่เข้าไปในร่วมงานนะครับร่วมผลักดันอุตสาหกรรมความงามของไทยนะครับให้เสริมให้แข็งแกร่งในอาเซียนนะครับวันที่ 13-15 มิถุนายนนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
Okay, I would invite all of you
อือฮึ
in Bangkok, in Thailand, and also ASEAN's beauty networks players, and to join the events in this June 13 to 15, 3 days at QSNCC.
ค่ะเราก็บอกว่าเชิญชวนนะคะก็ทั้งเป็นผู้ประกอบการในไทยแล้วก็ในอาเซียนแล้วก็ทุกประเทศเลยค่ะสามารถมาร่วมงานกันได้นะคะ 13-15 มิถุนายนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะก็จะได้มาอัปเดตในเรื่องของข้อมูลแล้วก็ มารับความรู้ดีๆกันไปค่ะ